สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะพูดกันถึงพลังของหกล่องนภานั่นเองเพราะว่าจากตอนล่าสุดนะครับผมในตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยพลังของหกล่องนภาทุกคนก็ได้ปรากฏออกมาหมดแล้วนะครับผมในวันนี้เราก็เลยอยากจะย้อนไปทวนกันดีกว่าว่าของทุกคนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมจะได้รับรู้กันทั่วกันว่าเอออันนี้ตัวนี้นะตัวนั้นนะแบบชัดเจนนะครับผมแบบเต็มๆเลยนั่นเองเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะเราก็พยายามจะทำให้มันรวบรัดกันละกันโดยคนแรกนะครับผม X Drake นั่นเองนะครับ X Drake นะครับผมได้รับพลังจากผลปีศาจสายโซออนดึกดำบรรพ์ริวริวโนมินะครับผมโมเดลอัลโลซอรัสครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่มีลักษณะคล้ายกับ T-Rex เป็นอย่างมากเลยในตอนแรกเราก็คิดว่ามันคือ T-Rex มาโดยตลอดนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมมันเป็นอัลโลซอรัสนะครับแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันคล้าย T-Rex มากๆเนี่ยมันต่างกันยังไงเลยครับผมหนึ่งเลยนะครับขนาดตัวที่เล็กกว่านะครับผมสองนะครับตรงหน้ากะโหลกมันเนี่ยจะมีเหมือนนูนๆขึ้นมาเป็นเหมือนเขาอันเล็กๆอยู่นะครับและกะโหลกของมันเนี่ยจะมีความแข็งมากๆเลยก็เป็นลักษณะพิเศษของตัวมันนะครับผมจากนั้นนะครับไปดูตัวที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับกับตัวของเพจวันนะครับผมกับไดโนเสาร์สไปโนซอรัสนะครับผลเดียวกับตัวของ X Drake เลยแค่คนละโมเดลกันนั่นก็คือผลริวริวโนมินั่นเองครับโดยเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่สะเทินบกสะเทินน้ำนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจากการค้นคว้ามาตอนแรกไม่รู้ว่ามันอยู่ในน้ำนะครับผมแต่เพิ่งได้มีการค้นพบมาเมื่อไม่นานนี้เองครับว่าเจ้าสไปโนซอรัสเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำนะครับผมแล้วมันเป็นถือว่าเป็นยอดนักล่าแห่งท้องทะเลในยุคโบราณเลยแผงหลังของมันเนี่ยก็จะนูนๆขึ้นมานะครับผมว่ามันว่ายน้ำยังไงนะครับและเกร็ดความรู้ของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือมันตัวใหญ่ยิ่งกว่า T-Rex อีกนะครับถ้ามาเทียบแบบความสูงกันนะครับผมแต่ผมคิดว่าผู้ที่ใช้ผล T-Rex เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องปรากฏออกมาในเรื่องนั่นแหละและคาดว่าน่าจะเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์กว่าที่เราคิดอีกด้วยนะครับอาจจะเป็นอดีตหัวหน้าหกล่องนภาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมี X Drake มาเนี่ยมันก็ต้องมีอีกคนหนึ่งอยู่ในหกล่องนภาก่อนถูกไหมเพราะมันต้องให้ครบหกคนนะครับแต่ X Drake มาแทนใครกันล่ะผมว่าคนที่จากไปเนี่ยนะครับอาจจะหายไปแล้วอาจจะถูกเนรเทศออกไปหรืออาจจะเป็นคนลับอะไรต่างๆที่เรายังไม่รู้เนี่ยนะครับผมแต่ผมคาดเดาเอานะว่าอดีตหกล่องนภาก่อน X Drake นะครับผมน่าจะเป็นคนที่กินผลริวริวโนมิโมเดล T-Rex นะครับต่อจากนั้นนะครับผมต่อจากเพจวันนะครับมาที่พี่สาวของเธออย่างอุนติตัวของอุนตินะครับผมก็เป็นผู้ใช้ผลปีศาจดึกดำบรรพ์สายโซออนอย่างริวริวโนมิเป็นไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับกับโมเดลพาคิเซอร์ฟาซอรัสนะครับไดโนเสาร์หัวเถิกนั่นเองนะครับผมจุดเด่นของมันก็คือหัวที่เถิกนั่นแหละครับทำให้ตัวของอุนติเองเนี่ยนะครับผมก็มีท่าไม้ตายเป็นอุนกันก็คือการไป headbutt ศัตรูนั่นแหละใช้หัวเถิกเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับผมเพราะหัวของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันแข็งมากๆจริงๆครับผม ต่อกันดีกว่านะครับไปที่ไดโนเสาร์ตัวถัดไปอย่างซาซากินั่นเองครับกับตัวของไตรเซราทอปนะครับไดโนเสาร์ที่ตัวแบบตันๆหน่อยนะครับผมมีนอขนาดใหญ่เหมือนแรดโบราณนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนตัวแท้งอ่ะเน้นอึดเน้นชนไม่ได้เน้นคล่องแคล่วอะไรมากเหมือนกับพวกตัวของอุนตีตัวของเพจวันหรือ เอ็กซ์ เดรก ที่ดูว่าจะมีความคล่องแคล่วว่องไวกว่าถูกไหมไตรเซราทอปเนี่ยนะครับผมเป็นเหมือนตัวสายแท้งที่พร้อมจะพุ่งชนอย่างเดียวใช้พละกำลังอย่างเดียวเลยนะครับก็เรียกได้ว่าดูเป็นตัวชนที่กำลังเข้าซัดกับแฟรงกี้อยู่แฟรงกี้ก็น่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนกันและต่อจากนั้นนะครับผมอีกสองคนที่เหลือของหกล่องนภาเนี่ยไม่ใช่คนที่ใช้พลังจากผลไดโนเสาร์แล้วนะครับผมแต่ก็ยังคงตีมเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่นะครับนั่นก็คือฮูซูกับผลเนโกเนโกหรือว่าผลแมวนั่นเองครับโมเดลเซเบอร์ทูธนะครับผมหรือว่าเสือเขี้ยวดาบนั่นเองครับเสือจากยุคดึกดำบรรพ์ที่มีฟันยาวออกมาเป็นเหมือนดาบนะครับเจ้าตัวนี้ก็น่าจะมีความว่องไวเป็นเสือที่เก่งกว่าเสือทั่วไปนะครับฝีมือของเขาเนี่ยก็น่าจะร้ายกาจไม่เบาด้วยเพราะว่าเคยเจอกับจินเบมาก่อนในอดีตแต่ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าหลังจากที่ตัวของฮูซูได้ถอดหน้ากากออกมาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นใครกันแน่ครับน่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เราอยู่เหมือนกันนะและต่อจากนั้นนะครับผมก็มากันที่ตัวที่พิเศษที่สุดเลยนะครับผมเป็นสัตว์โบราณเหมือนกันครับกับโมเดลแมงมุมนะครับผมผลคูโมคูโมของแบ็กมาเรียนั่นเองครับเจ้าแมงมุมตัวนี้เนี่ยเป็นแมงมุมโบราณนะครับผมมีชื่อว่าโลซาไมเกลกาโวเกลีนะครับโอ้โหชื่อแบบแปลกมากๆจริงๆแต่สิ่งที่แปลกยิ่งกว่าผลปีศาจนะครับผมก็คือตอนแปลงร่างนั่นแหละครับปกติเวลาคนกินผลโซออนเข้าไปแปลงร่างเนี่ยก็จะมีร่างทั่วไปร่างไฮบริดแล้วก็ร่างที่เป็นสัตว์ตัวนั้นทั้งอันเลยถูกไหมครับแต่แบ็กมาเรียเนี่ยนะครับผมมันมีลักษณะเหมือนกับผลสมายเป็นอย่างมากเลยครับแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นผลพิเศษจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันเหมือนมีหน้าตาของสัตว์ป่าเนี่ยนะครับผมของเจ้าแมงมุมเนี่ยมาอยู่ตรงตรงนั้นของเธอด้วยนะครับเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยได้แปลงร่างครึ่งตัวครับผมครึ่งบนเนี่ยนะครับเป็นคนเหมือนเดิมครับส่วนครึ่งล่างเนี่ยขากลายเป็นแมงมุมนะครับผมและตรงสะโพกของเธอเนี่ยนะครับก็กลายเป็นหน้าแมงมุมแลบลิ้นออกมาด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าคิดดีไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยเห็นภาพแล้วเออมันก็เลี่ยงให้คิดแบบนั้นนะยากอยู่เหมือนกันเลยครับแต่เอาเป็นว่าทำไมมันถึงมีหน้าของแมงมุมมาอยู่ได้เลยครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นพลังพิเศษของผลปีศาจผลนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นผลสมายหรือว่าจะเป็นพลังพิเศษของตัวแบ็กมาเรียเองนะครับก็ต้องรอดูกันไปว่ามันจะมีนัยยะพิเศษสำคัญอะไรไหมแต่นี่ก็น่าจะเป็นพลังทั้งหมดของหกล่องนภาที่ถูกปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับผมยังไงถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรคิดว่าใครน่าจะมีพลังอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าอย่างแจ็คเองคิงเองควีนเองก็มีผลจากสัตว์โบราณทั้งหมดนะครับมันน่าจะมีใครที่เป็นสัตว์โบราณในกลุ่มของไคโดหลงเหลืออยู่อีกแล้วยังไม่ปรากฏตัวออกมาไหมนะครับหรือว่าทีเล็กเองเนี่ยนะครับผมจะเป็นผลของยามาโตะหรือเปล่าครับก็รอดูกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาวิเคราะห์เรื่องผลปีศาจของยามาโตะกันนะครับผมเรื่องราวจะเป็นเช่นไรก็รอดูกันได้เลยในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม